มันบ่เฮ็ดแล้ว เฮ็ดได้ผู้เดียวบ่เฮ็ด
เฮาเฮ็ดอยู่อัน แต่ว่าอันเดี๋ยวนี้อันเป็นมือกล้อง
<laughs>
แม่นจ้า อ๋อ อ๋อ จ้า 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 งามเด้พี่น้อง บัดที่นี่เพิ่นลงน้ำมันแล้ว บัดที่นี่น้ำมันประกอบบ่ คู่ งาม ประกอบเรียบร้อย ลงน้ำมันเรียบร้อย เพิ่นประกอบเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ งามคักบ่พี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่อยู่บ่ ผู้บ่ล้างบ่แช่ โอ้ย บ่ล้างแล้วก็มา